สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ ตอนนี้ตัวเขาอ่ะเหมือนกับกำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่นะคะ พยายามที่จะ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรใหม่ๆ เช่นคือถ้าเขาทำทำงานมันก็มีข้อผิดพลาด มีความเสียหายเกิดขึ้น แต่เขาก็พยายามที่จะเข้มแข็งพยายามที่จะลุกขึ้น เช่นเอ่อทำงานพยายามทำงานอย่างดีเลย แต่ว่าเจ้านาย เจ้านายก็ยังบ่น เจ้านายก็ยังด่า หรือว่าเจ้านายไม่เห็น ไม่เห็นหัว มองข้ามหัวไป แล้วก็ไปชื่นชมคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่นี่มันเป็นผลงานของเขานะ แต่เจ้านายกลับไปชื่นชมคนอื่น กลับคิดว่าคนอื่นดี คิดว่าเขา คิดว่าไม่ใช่ฝีมือเขา อะไรแบบเนี้ย โดนมองข้าม หรือว่าโดนหักหลัง โดนเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย เอ่อ แบบ มีงานมีโปรเจกต์อะไรที่ มีการแข่งขันน่ะ ต้องทำแข่งกับคนอื่น แล้ว มันผิดหวัง ผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่าก็พยายามที่จะ move on พยายามที่จะแบบ เออ ไม่เป็นไร โปรเจกต์นี้ไม่ได้ เอาโปรเจกต์หน้าก็ได้ ก็ยังพยายามต่อไป พยายามคิดในแง่ดี เขาค่อนข้างจะเข้มแข็งนะ แต่ถามว่าคนเข้มแข็งเครียดได้ไหม ก็เครียดได้ คนเข้มแข็งเสียใจได้ไหม ก็เสียใจได้ เขาก็เป็นแบบนั้นนะคะ ก็มี มีช่วงแบบดิ่งดาวบ้าง แต่ว่าเขาก็จะเข้มแข็ง พยายามฮึดสู้ พยายามที่จะแก้ไข บางคนถ้าทำธุรกิจ มันก็เหมือนแบบ มันไม่ มันไม่คืบหน้า มันไม่เติบโต มีแต่ทรงกับซุดอะไรอย่างเงี้ย ทำธุรกิจส่วนตัว อ้าว จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแบบ อ่ะ ไม่เป็นไร วันนี้ขายไม่ดี วันนี้ขายไม่ดี เดี๋ยววันหน้าก็ ขายได้ ก็ยังให้กำลังใจตัวเอง ก็ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ แล้วก็เหมือนกับรอคอยจังหวะ รอคอยโอกาส ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้ดวงซวย ดวงแย่อะไรขนาดนั้นอย่างเดียวนะคะ ดวงเขามันจะเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลง แต่ขึ้นก็ไม่สุด ลงก็ไม่สุดหรอก เวลาที่ดวงตก หรือว่าแบบอะไรสถานการณ์ต่างๆมันแย่ มันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีข่าวดีเข้ามาบ้าง พอให้ได้ใจชื้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แต่ว่าพอจะดีมันก็ดีไม่สุดอีกอะแหละ มันก็ยังยังไม่ใช่จังหวะ ยังไม่ถึงช่วงโอกาสของเขาอีกนะคะ คือคือในช่วงนี้ เขาก็อยากจะบอกคุณว่า คือ ตอนเนี้ยตัวเขาอะกำลังพยายาม พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะสตรองทำอะไร ต่างๆในชีวิต จัดการสิ่งต่างๆในชีวิต แล้วก็รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะดีๆ ช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งหน่อย ช่วงนี้เขาอาจจะไม่มีเวลา ช่วงนี้เขาอาจจะ มีแบบเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจเขาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเขาก็เจออะไรมาค่อนข้าง ค่อนข้างแย่ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วตัวเขาเองก็อาจจะแบบกำลังโฟกัส โฟกัสในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย เรื่องส่วนตัว เรื่องความมั่นคงในชีวิต เขาก็เลย อาจจะมีภาวะเครียดหน่อย ไม่ได้มีอารมณ์แบบ สดใส ไม่ได้มีอารมณ์ไป เอ่อ โรแมนติกอะไรกับคนรักอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ ไม่ได้คุยด้วยบ่อย ไม่ได้มาหามาเจอบ่อย อืม หรือว่าบางทีเจอกันก็หงุดหงิดง่าย พูดอะไรนิดนึงก็ อ่ะ ของขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ก็เข้าใจเขาหน่อย อืม เนี่ย อย่างที่บอกไปอ่ะ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ หรือว่าเก็บตัวเงียบนะคะ คือไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยติดต่อ ไม่ค่อยมาพบมาเจอ แต่เขาอยากให้คุณรู้ไว้นะ ว่าคุณยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะ เขายังคิดถึง ยังรัก ยังห่วงใย ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ รอหน่อย รอให้เขาแบบ เอ่อ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้สักหน่อย หรือว่า เอ่อ สถานการณ์อะไรต่างๆมันดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ให้เขารู้สึก รู้สึกว่า อะไรต่างๆในชีวิตอ่ะ มันนิ่งแล้วอ่ะ ไม่ต้องกังวลกับเรื่องปัญหา หรือว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก็ได้นะ เนี่ย รอให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้ รอให้เขาแบบ มั่นอกมั่นใจในตัวเองอะค่ะ ว่าแบบเออเขามี มีมากพอแล้ว เขาหาได้เยอะแล้ว หรือว่าเขาทำได้สำเร็จ อย่างที่เขา ตั้งเป้าหมาย อ่ะ มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบสำเร็จเต็มร้อย แต่ว่า ให้เขาได้รู้สึกว่า เออ มัน มันมีอะไรที่เติบโตงอกเงย หรือว่าให้เขาได้สบายใจบ้าง แต่ตอนเนี้ยเขาไม่สบายใจเลย เขาไม่สบายใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะคาดหวังให้คนที่กำลังเครียด เรื่องงาน เรื่องเงิน หรือมีปัญหาชีวิต มาเอาใจคุณ คุยสวีทหวานมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ลองย้อนกลับมาลองลองเป็นตัวคุณบ้าง ถ้าคุณมีปัญหาชีวิต แบบเครียดมากๆ กังวลมากๆ คุณจะมีเวลามา แบบ เธออย่างนั้น เธออย่างนี้กินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ไหมมันเปราะบางมาก อารมณ์ช่วงที่แบบหงุดหงิดอะ สมมุติแบบอะสมมุติตั้งใจมาแบบดีๆ ตั้งใจมาคุยกับแฟนดีๆ เพราะว่าโอเค แฟนไม่เกี่ยว แฟนไม่ได้ทำให้ มีปัญหา มันคนละเรื่องกันต้องแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ออกอ่ะตั้งใจมาคุยกับแฟนปุ๊บ แต่รู้ไหมอารมณ์มันหงุดหงิดอะอะไรนิดอะไรหน่อย มันสะกิดได้ง่ายมาก มันสะกิดต่อมได้ง่ายมาก เราว่าเขาอะก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น บางคนเนี่ย บางคนอาจจะเกิดไปแล้วคือ อยู่ๆคุยกันอยู่ดีๆ เขาเกิดแบบอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดใส่คุณ ทั้งๆที่คุณก็ รู้สึกว่า เอ๊ะ ปกติฉันก็พูดแบบนี้ ฉันก็เป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้หงุดหงิดนี่ ก็ไม่ได้อารมณ์เสียนี่ ทำไมวันนี้มาหงุดหงิดใส่ฉัน หรือเธอไม่รักฉันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนไปอีก เปลี่ยนไป เขาไม่รักเราหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า คิดไปไกลอีก เออ ซึ่งจริงๆแล้ว เขาอาจจะแค่เครียดก็ได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะทุกคน สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณควรจะรู้ ก็คือช่วงนี้เขามีปัญหา เขากำลังเครียด เขากำลังผิดหวังนะคะ เขาก็แค่ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับใคร อยากเก็บตัว อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ เพราะเขามีความกังวล มีความกลัว รอให้เขาแบบ มีความมั่นอกมั่นใจ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะ รู้สึกมั่นคงมากขึ้น อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็กลับมา แล้วอีกอย่างหนึ่งให้รู้เอาไว้เลย ยังรักอยู่นะจ๊ะ ยังรักอยู่ ยังคิดถึงอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้มีคนใหม่ ไม่ได้หมดรัก ไม่ได้หมด passion อ่ะ โอเคไหม <laughs> อ่ะ ขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ Pregnancy Moving Honeymoon โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย คือ อย่าไปคิดอะไรมากนะ ให้รอหน่อย อดทนรอหน่อย คุณสามารถคาดหวังได้ คุณสามารถคาดหวังได้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็คาดหวัง ก็ตั้งอกตั้งใจ จะให้มันออกมาดี พยายามทำดีที่สุดแล้ว เดี๋ยว ไม่นานหรอกนะคะ ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็เริ่ม เริ่มที่จะเคลียร์ปัญหา แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ เดี๋ยวมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ บางคนเนี่ย เดี๋ยวเขาอาจจะมีเวลา มี เวลาว่าง หรือว่าจัดสรรเวลาให้กับคุณได้ เขาก็จะ มาหามาเจอนะคะ พาไปเดท พาไปเที่ยว อ่า มาใช้เวลากับคุณอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า เอ่อ ต้องทำความเข้าใจเขาหน่อย ณ ช่วงนี้ เวลานี้ มันอาจจะยังไม่ได้ แต่เดี๋ยวอะไรอะไรมันคลี่คลายนะคะ อาจจะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เขาก็จะหาเวลาแหละ เพราะว่าเขาก็รู้ว่า เนี่ย เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ อืม เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติช่วงไหนที่เขามีเวลาหรือทำได้อะ ที่จัดสรรเวลาพอจะให้คุณได้บ้างเงี้ย เขาก็จะพยายามแหละ เขาก็จะพยายามให้ แต่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ได้แบบว่าว่างขนาดที่แบบเออจะมาหาทุกวัน มาเจอทุกวัน หรือคุยกับคุณทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไป คาดหวังขนาดนั้น เอาแค่ว่าให้ให้คุณได้เห็นว่า เออ พอเขามีเวลาว่าง เขามาหาคุณนะ เขาให้เวลากับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่ตลอดเวลา ก็ให้เวลาเขาพักบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าว่างเมื่อไหร่จะต้องมาหาคุณทันที จะต้องแบบเอาเวลาทั้งหมดที่ว่างน่ะมาให้คุณ คือก็ให้เขาได้พักบ้างอะไรบ้างนะคะ เข้าใจกันบ้าง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ